ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในแอปของ TapCoin นะคนแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้ฟรีนะคนแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store เนาะ แอปนี้นะคนอาจจะเป็นแอปแนวดาวน์โหลดเกมนะคนหรือว่าเราไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้นะคนก็คือ เรามาเล่นเกมใน TapCoin นี้นะคนเพื่อรับเงินนั่นเองนะทุกคนตรงนี้เลยนะทุกคนถ้าใครอยากจะถอนเงินเนาะก็ให้มาที่ถอนได้เลยนะทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีนะทุกคนตรงนี้ นะทุกคนจะเป็นการถอนเงินนั่นเองนะทุกคนจะมีของ Wallet แล้วก็ของ PayPal ของอะไรต่างๆเนาะประมาณนี้เลยแต่ส่วนมากก็จะหาเงินเข้า Wallet กันเนาะประมาณนี้ ตอนนี้นะทุกคน แอปนี้นะคนจะสามารถถอนได้ก็คือ100บาท200บาท500บาทแล้วก็ 1,000 บาทนั่นเองนะคนแอปนี้ก็ ถอนเงินได้จริงนะคนผมก็ ถอนมาหลายรอบแล้วแหละนะคนประมาณนี้เลยถ้าใครนะคนอยากจะเล่นเกมนี้นะคนนี่ เราไม่อยากดาวน์โหลดเกมให้หนักเครื่องนะคนก็ให้มาตรงนี้ได้นะคนมันจะมีคำว่าเกมอยู่เนาะนี่ด้านล่างนะคนตรงนี้ นี่เลยนะคน มันจะมีเกมให้เล่นอยู่ฮะทุกคนแล้วก็เลือกไปหนึ่งเกมเนาะแบบนี้เลยนะทุกคน นี่มันก็จะมี เกมขึ้นมานะคนตรงนี้นี่แล้วก็มันจะมีวงล้อนะคนตรงนี้นี่มันหมุนเก็บอยู่นะตอนนี้ ให้เราเลื่อนไปนะคนผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะใช้ auto click ได้หรือเปล่านะคนเพราะว่าให้มันเก็บเหรียญอัตโนมัตินั่นเองนะคนผมยังไม่ได้ลองนะคนนี่เลย เหรียญมันก็จะหมุนไปเนาะถ้าใครอยากจะเล่นเกมก็เล่นไปเลยนะคน นี่ มันจะมีกล่องให้เก็บนะทุกคนตรงนี้ ให้เรากดคลิกเข้าไปหนึ่งทีเนาะ นี่เลยนะคนมันก็จะได้รับมาแบบนี้เลยนะคนหรือใครอยากจะเก็บไปหลายรอบนะคนก็สามารถปล่อย ไปเรื่อยๆเลยนะคนให้มาเก็บคอยนั่นเองนะคนตรงนี้ก็สามารถขูดได้นะคนนี่เลย ตรงนี้ไม่ได้อะไรนะคนปิดไปก่อนเนาะก็ได้มาอีก23เหรียญเนาะ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมานะคนให้วงล้อหมุนแค่นั้นเองเนาะนี่ มันก็จะหมุนสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคน ตรงนี้ โอเคกดกลับออกไปก่อนเนาะ กดรับได้อีกหรือเปล่า ต้องรอให้มันขึ้นกล่องของขวัญก่อนนะฮะทุกคนเผื่อ มันจะรับได้นะคนตรงนี้นี่ เราก็แค่ขยับหน้าจอโทรศัพท์แค่นั้นเองนะคนมันก็จะสะสมเหรียญนั่นเองเนาะ นี่เลย ในตรงนี้นะคนเราก็สามารถเล่นเกมรอได้เลยนะทุกคนนี่มันก็จะขึ้นให้เก็บเรื่อยๆนะทุกคนนี่ ได้มาอีก17เหรียญเนาะก็กดปิดไปนะทุกคน แล้วก็เล่นเกมของมันไปนะทุกคนแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นก็ได้นะคนมันหนักเครื่องเนาะบางที บางคนมือถือบางคนนะคนมันจะพื้นที่น้อยนะคนแต่ว่า มันก็มีเกมของเขาให้เล่นนะคนข้างในเนาะ ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะคนแอปนี้เล่นฟรีเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ละกันนะคนใต้ คอมเมนต์กับช่องคำอธิบายแล้วกันเนาะ สำหรับแอปนี้นะทุกคน โอเค ก็เล่นง่ายๆนะคนมันก็มีเกมเยอะนะคนสำหรับเกมของเขาเนาะ ก็เก็บกล่องมาอีกนะทุกคน นี่เลย18โอเคกดปิดไปก่อนเนาะหน้านี้ เหรียญมันก็จะเข้า ตัวแอปอัตโนมัตินะทุกคนตรงนี้นะ นี่แอปมันวิ่งขึ้นไปอยู่นะฮะทุกคนเมื่อกี้ มันก็มีเยอะนะคนเกมเลือกเล่นกันได้นะคน แอปนี้เล่นฟรีเนาะ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมนะคนนี่ก็เป็นการเช็คอิน7วันนั่นเองนะคนเราก็สามารถเช็คอินได้แล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะคนนี่เลยเนาะ เชิญเพื่อนนะคน90 บาทนะคนตรงนี้มันจะบอกอยู่เนาะก็สามารถเอาไปทำกันได้นะคนนี่ อันนี้ก็ภารกิจของมันก็รับไป นี่เลยหาง่ายๆนะคนเหรียญ โอเค ได้มาอีก100 coin นะคนตรงนี้ ชั้นมีอะไรหรือเปล่านะคนตรงนี้ตอนนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมนะคน แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ดาวน์โหลดเกมนะคนเพราะว่าผมเล่นเกมในแท็บ เพราะว่าผมเล่นเกมในตัวแอปเลยนะคนตรงนี้เนาะ ถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนนะคนก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะคนนี่มันมีคำว่าเชิญอยู่ตรงนี้เนาะให้กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ นี่ทุกคน ถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนนะคนให้มาตรงนี้ได้นะคนนี่เลยเชิญทันทีนะคนหรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้นะคนนี่ที่มันมีรูปสีเขียวเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีนะคนแล้วก็เอาไปแชร์นะคนที่เฟซ Messenger LINE ก็น่าจะได้อยู่นะคนถ้าใครมี YouTube ก็เอาไปแชร์ลง YouTube นะคนประมาณนี้เลยนะเพื่อสะสมเหรียญนั่นเองนะทุกคน โอเคแล้วก็จะมี พวกโค้ดอั่งเปาเชิญเพื่อนแล้วก็หารายได้นะคนโค้ดอั่งเปานะคนมันต้องเป็นกิจกรรมเนาะถึงจะได้โค้ดมันมานะคนประมาณนี้มันก็จะมีวงล้อนะคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับวงล้อ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคนตอนนี้จะหมุนได้28ครั้งนะทุกคนประมาณนี้เลยตรงนี้ ลองหมุนดูสักรอบหน่อยนะคน ปั๊บปั๊บปั๊บ6 เหรียญได้น้อยไปทุกคนไปเล่นเกมดีกว่ามั้ง <laughs> มันได้น้อยนะคนตรงนี้เดี๋ยวกดกลับไปก่อนเนาะ โอเคแนะนำให้มาเล่นเกมตรงนี้ดีกว่านะคนนี่เลยมีเกมเยอะนะคนมีเกมเยอะนี่สามารถเอาไปเล่นได้นะคนเพื่อเก็บเหรียญนั่นเองก็ มันได้เหรียญไวด้วยนะคนผมคิดว่าเนาะตรงนี้ แต่ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะคนเพื่อเก็บเหรียญตรงนี้ก็สามารถเก็บได้นะคนแบบนี้ ได้ถอนเงินเลยนะคนนี้เลย แต่ว่ามันก็จะเป็น quest ที่ยากหน่อยนะคนเพราะว่ามันเป็นการดาวน์โหลดเกมนะคนแล้วก็ทำกิจกรรมของมันนั่นเองเนาะประมาณนี้แต่ถ้าใครจะโหลดไปเล่นจริงๆนะคนแนะนำให้หาต่ำๆไว้นะคน 7,000 อย่างนี้นะคน7,000 แล้วก็1,000 กว่าเนี่ย มันจะได้ง่ายกว่านะคน quest มันจะไม่ยากนะคนคิดว่าเนาะ แต่สำหรับผมทุกคนแนะนำให้มาเล่นเกมตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะไม่ได้หนักโทรศัพท์เราทุกคนเพราะว่ามันก็มีเกมให้เล่นเยอะทุกคนประมาณนี้เลยโอเคทุกคนสำหรับ แอป TapCoin ทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.